ก็คือจริงๆแล้วแผงนี้เนี่ยเราได้รับ input จากไฟจากแผง
ข้างบน
ทั้งหมด 12 แผงข้างบนเนี้ย แผงละประมาณ 37.5 โวลต์ นะมันก็ได้ประมาณสัก400 กว่าโวลต์ทั้งหมด
12 แผง
12 แผง 37 โอเคเพราะฉะนั้นไฟ 400 กว่าโวลต์เนี่ยก็จะถูก tap ไอ้ตัวนี้มันรับแค่ 300 ประมาณ 300ไม่เกิน 400 โวลต์ตัวนี้นะ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมตั้งใจให้จ่ายกับปั๊ม submerse ตัวนี้ นี่ก็เป็นตัว เป็นน้ำบาดาล ดูดน้ำบาดาลเข้าบ่อ ทำงาน จ่ายให้กับ submerse อย่างเดียว ทำหน้าที่จ่ายให้ submerse อย่างเดียวส่วนตัวนี้ จ่ายให้ปั๊มทุกตัวเลย นะตัวนี้จะจ่ายให้กับปั๊ม มีทั้งหมด7ตัวจ่ายทั่วไร่เลย นะ คือถ้าเราให้ปั๊มทำงานพร้อมกันเนี่ย มันกินกระแสสูงมากเพราะฉะนั้นก็จะให้ตัวนี้ ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่มีแสงเนี่ยมันจ่ายพอ ถ้าเกิดว่าจ่ายไม่พอ เกิดว่าวันนั้น เมฆครึ้มๆมันก็จะมีตัว backup ตัวนี้ นะ
แบตเตอรี่สำหรับ backup
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น backup ใช้กลางคืน นะผมไม่ได้ใช้ load อะไรมากไม่ได้ให้ปั๊มตอนกลางคืน นะปั๊มจะทำงานตอนกลางวัน คือ อินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอาแรงดันต่ำอย่างเช่น 12 โวลต์ 48 โวลต์ 24 โวลต์แล้วมา step up ให้เป็น 220 ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะใช้ load 0.2 เนี่ยประมาณ 100 กว่า มิลลิแอมเนี่ยก็มาจ่ายพวกนี้แหละ จ่ายชุดของมัน
ชื่อว่าอะไร
โซล่า 12 แผ่น
ตัวนี้ timer
นะ
12 ตัวนี้ timer
12 แผ่น
อะไรนะ Timer
timer เป็นตัวตั้งเวลาเพราะให้มันทำงานในช่วงเวลาที่เราตั้งไว้
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือ timer
timer ตัวนี้นะ
โอเค โซล่า 12 แผ่น ตีละแผ่นละ 40 โวลต์ 12 4 48 500 โวลต์
48 ออกมา 480
โอเค 500 โวลต์ มาที่ตัวนี้
มาที่ตัวนี้เต็มๆเลยตัวนี้รับเต็มๆเลย
ตัวนี้ก่อนตัวนี้รับ 500 โวลต์
แต่ตัวนี้รับประมาณ380กว่า
แล้วแบ่งยังไงล่ะครับ
ก็ tap ไงสมมติว่ามันมี12ใช่ไหมเรามาอนุกรมกันใช่ไหม
ครับ
เราเอา12แผ่นมาอนุกรมกัน ตัวอนุกรมเนี่ยบวกลบเอามาเข้าตัวนี้ แต่ว่า10แผ่นเนี่ยเอาบวกที่10แผ่นเนี่ย แล้วกับลบมาเข้าตัวนี้ เขาเรียกว่า
คือ 12 แผ่นมา เส้นบวก
มาเข้านี่เลยนะ ไอ้ตัวนี้มันรับตั้งแต่ 400 โวลต์ขึ้นไป 400 โวลต์เนี่ยมันรับได้ตัวนี้รับได้ไม่เกิน
โอเค อ๋อครับครับ
400 ก็ tap มาแค่นั้นเอง
โอเค
แล้วก็ที่
นั้นตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ทำการชาร์จแบตตัวนี้
ถูกถ้ามันไม่นั้นมันก็ชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จจนแบตเต็ม
โอเค
ตอนนี้เต็มแล้วเนี่ย คืออย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวน้ำเข้า
ครับ
ตัวน้ำเข้าบ่อ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวน้ำออก จ่ายให้กับต้นไม้ใช่ไหม
ครับ
น้ำเข้ากับน้ำออกจะต้อง balance กันในแต่ละวัน
อืม
เกิดว่าอาทิตย์หนึ่งผมเข้ามาทีเนี่ยถ้าน้ำเข้ากับน้ำออกมันไม่ balance หนึ่ง น้ำจะลด ใช่ไหมถ้าน้ำลดแสดงว่าเฮ้ยน้ำเข้าน้อยกว่าน้ำออก หรือว่าโอ้โหเฮ้ยน้ำจะปิ่มหรือว่าน้ำปิ่มบ่อเลยแสดงว่าน้ำเข้ามากกว่าน้ำออก
ครับ
จนเราคำนวณเรียบร้อยแล้วความเหมาะสมคือเท่านี้
ครับ
ให้เข้าเท่านี้แล้วก็ออกเท่านี้ มันก็จะ ไม่ล้น
ตัวนี้ปั๊ม submerse เข้าบ่อ
อ่า ใช่
ตัวนี้ชาร์จแบต
ชาร์จแบตด้วยจ่ายปั๊มด้วย
จ่ายปั๊มด้วยจ่ายปั๊มกี่ตัว
เจ็ด
7 ตัวแต่ใช้ timer ตัวนี้ในการ
ไม่ตัวนี้คือควบคุมอันนี้ ไอเนี่ยควบคุมอันนี้
อ๋อ โอเค
ไอ้ magnetic เนี่ยเป็นตัวแค่ทำงานร่วมกับตัวนี้เพราะว่า
อ่า
magnetic มันให้กระแสได้เนี่ยอันนี้เข้าปั๊มเนี่ยตัวนี้ไปปั๊ม submerse เนี่ยชุดนี้
โอเค
เพราะว่าถ้าใช้ timer เนี่ย มัน contact มันต่ำไปหน่อย มันทนกระแสได้ต่ำเลยต้องใช้หน้า contact ของ magnetic
อ๋อคือเอา
นึกออกว่า
timer ไปคุม magnetic
ใช่ timer คุม magnetic เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันให้กระแสผ่านตัวมันได้เยอะ
อืม
มันเหมือนสวิตช์อะสวิตช์เล็กๆไอ้เนี่ยนี่สวิตช์เล็กๆใช่ไหมมา control coil ให้หน้า contact มันทำงาน
ครับ
แล้วก็ใช้หน้า contact ของชุดเนี้ยไปป้อนไฟให้กับปั๊ม นะคือตัวไหนที่
ใช้ปั๊ม
อ่า
บาดาลเอาเข้าสระก่อน
ใช่
แล้วจากสระเนี่ยค่อยปั๊มเข้ารดต้นไม้
ถูกต้อง
โอเค ครับ
ท่อเนี้ยเปิดเนี้ยไปเข้าบ่อตัวนี้ไปเข้าแท้งที่บ้าน
อ๋อใช้ที่บ้านด้วย
ใช้ที่บ้านด้วยเพราะว่าที่บ้านก็ใช้น้ำบาดาล
ใช้น้ำบาดาล
แต่ว่ามันก็จะผ่านไส้กรอง แล้วก็เข้าไปแท้งที่บ้าน
แล้วตรงต้นขั้วไปไหนครับ
ต้นขั้วเนี่ยต้นขั้วนี้ก็จะออกไปอีกมาแท้งอีกตัว
อ๋อมี 2 แทง
แท้งเมื่อกี้เนี้ยแท้งเมื่อกี้ที่เห็นอยู่
ก็คือ submerse ตัวนี้3ทางมันลึกเท่าไหร่ครับ submerse
100 เมตร
100 เมตรเลย ก็คือขึ้นมาได้
100 เมตรนะ
submerse กี่แรงครับ
สองแรง ก็เต็มท่ออ่ะออกมาเนี่ยเต็มท่อ
อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ครับผม
อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ 3,500 วัตต์อินเวอร์เตอร์ตัวเล็ก 3,000 วัตต์
ไหลเข้าบ่อก่อนนะ
อันดับแรกเลยคือหนึ่งเก็บไง
อ๋อเก็บไว้
เก็บสำรองไว้ ในยามที่แบบมันแล้งจริงๆเรายังน้อย
โอเค
นะก็คือสั่ง timer ให้มันทำงานตอนนี้เลย
มันก็ไป
สั่งคือสั่งปั๊มอ่ะปั๊มไอ้เนี่ยให้ทำงาน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ นะ อันเนี้ยจะบอกเลยว่าตอนนี้มัน กินกระแสขึ้นมาเนี่ยเกือบ3แอมป์แล้ว นะตอนนี้นี่มันบอกอย่างนี้อะไรกิจ420 โวลต์ซึ่งก็ตรงกับตรงนู้น เห็นไหมถ้าดูจากรูปเนี่ยมันให้ output 230 โวลต์ตอนนี้ นี่ตรงเป๊ะเลย 230 โวลต์เห็นไหม อันนี้ถ้าดูอย่างเงี้ยดูจากไดอะแกรมตัวเนี้ยมันบอกว่า จากแผงจ่ายให้กับ load แล้วก็มาชาร์จแบตด้วยนะตอนนี้แสดงว่าพลังมันเหลือเฟือตอนนี้
อืม
มันจ่ายให้ถ้าเกิดว่าไฟไม่พอปุ๊บมันจะเอาสัญญาณจากแบตจ่ายไปให้ load ด้วย อ่อนปุ๊บมันจะเอา load เนี่ยเอ้ยเอาจากแบตเดี๋ยวส่งไปด้วย
อ๋อ
เห็นไหมนั่นนะ
อืม
ไอตัว submerse ทำงานอยู่ตอนนี้
ใช่ไหมฮะ
ใช่ดูจาก submerse
น้ำบาดาล
ใช่
น้ำบาดาลไหลเข้าบ่อ
แล้วมันถูกต้อง อันนี้เดี๋ยวจะสั่งให้มันสั่งให้ตัว เพราะว่ามันกระแสมันเหลือเฟืออยู่แล้ว
อันนี้มัน
กี่นิ้ว ท่อแล้วเนี่ยครึ่งนิ้ว
ข้อ 16เมื่อก่อนนี้เอาทุเรียนมาลง
ทีละตัว
คืออย่างน้อยมันมี safety factor ไว้ด้วย3,000 วัตต์ เราอาจจะต้องรู้เลยว่า flow rate มันเท่าไหร่ ในนี้บอกว่ากี่ลิตรวะกิดดูดิ มันบอกว่ากี่ลิตร อันนี้ 2,850 รอบใช่ไหมต่อนาทีใช่ไหม แต่ที่สำคัญคือเราต้องดูว่า
20 คิวต่อกิโลเอ้ยต่อ hour
ไหนวะ เออ ก็คือ 20 คิวก็คิวก็คือ cubic เมตรถูกป่ะ
พันลิตรเอ้ยพัน
20,000ลิตร ถูกป่ะ
ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง 20,000 ลิตรต่อชั่วโมง
อืม
ก็คือว่า เวลาที่อัดน้ำมาใช่ไหม ตัวนี้อัดน้ำใช่ใช่ใช่สูงๆเนี่ยแรงดันของอากาศเท่านั้นเอง
มันสูง เป็นท่อปิด
ใช่มันท่อปิด อย่าให้รั่วนะ ถ้ารั่วนี่
รั่วนี่ก็ไม่
จริงๆท่อตัวนี้มันควรจะเท่ากันหรือว่าใหญ่กว่าก็ได้ครับ
อืม
อ่ะเดินเดินเดินข้ามท่อนี้ครับ
ก็จะเปรียบเทียบ
โปรแกรมไว้ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงบ้างต้นอะไรบ้าง